คู
แล้วก็หายเอง
่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้
อืม
ถ้าเราทำบุญร่วมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน
จะมาก่อนกันนี้เนาะบัดนี้เนาะ
เนาะ
ค่ะ
อันแม่เพิ่นว่าท่านได้มีผัวบ่นี่
บ่แล้วค่ะ
โอ้ยโอ้ยแม่เป็นแม่ใหม่
จ้า
โอ้ยเนาะ
อืมพอดีตัวจะได้เงินได้ขิ้งแต่กันไว้นี่
เอา พ่อเหลือคู่แล้วล่ะบัดนี้เนี่ย
อืม
คือว่าแม่สติบัดเนี่ย
เออเอา เออยานี่ดอก
เนาะ เออโอ้ย
มากับลูกชาย
ขาดสิพ่อ
เออก็ถึงว่า
ค่ะ
บัดนี้
อืม
ติพ่อ
มาแล้ว
เออ
อีกละ
เอวลั่นเนี่ยบัดนี้โยมของขึ้นรถเอวลั่น
มันเป็นแม่หมาย
เออ
พอได้ไปเอิ้นย่ายสุวรรณกำลังนวดให้อยู่เนี่ย
ผัวแรก ตกเฮียนตาย
ก็เลยจะลืมไป
ผัวที่สอง งูตอด
เอวรัด
อันว่างได้ว่างได้ก่อน
ผัวที่สามควายส้นตาย
สายัน
ครับ
อันย่ายบ้านนั่นว่างนะผู้สาวเล่าขึ้นหลายกระดอกเขาบอกเขามันนวดให้เล่าให้ท่าน
เอ
นั่น
อนั่นนั่นนั่น
บอกว่า
เอา
เอิ้นผู้สาวมันนวดให้เอา
โอ้ยผู้สาวก็อยู่ไกลโพด
พี่น้องครับ
ผู้สาวใกล้ๆล่ะ
นี่แหละอ่า
อืม
บั้นปลายชีวิตของคนเฮานะครับมือนี้มาเล่นน้ำ
ได้ยินบ่ ยายว่าจะเพิ่มเมียเด้อจะไปหาอยู่สั้น
ห้วย บาด
ครับ
มาเล่นน้ำซีสาวตัวนี้แหม่
เดี๋ยวก็มา
เออ
พูดไหนอีแม่
อีก
พี่ตาสาวโสด
มีแต่สาวสวดโอ้ยเนาะพูดเนาะ
ติ๊ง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 เล่นนวดด้วยนะติ๊งติ๊งได้น่ะ
เออว่า
เออ
เออ
จริงๆนะคะเด้อ
อ่า
แม่
จ้าจ้าจ้าโอเค
เนาะ โอ้ยเสียเพิ่นนั่นเสียเพิ่นเด็กขายจังน้อยกันแต่บ่มีเงินให้ดอกอาศัยผู้บ่าวเพิ่นนั่นล่ะเสียให้เนาะอีแม่เนาะ
เออ
เออเน็กขาว่ามือมือวานนี่แม่เอาขามือขาขวาเอาขาใส่ย่างกับขวางเจ็บว่าเศร้าอยู่ โอ้มันตายมีแห้งเนาะ
โอ้มีแห้งตัวเด้อ
มีแห้งบ่ค่ะ
นี่ลานแม่เพิ่น
เออ
ปฏิได้ที่แฟนปฏิแฟนบ่จำเป็นถึงนวด
เฉียวผมมา เพิ่น เพิ่นเฉียวผมมาพาไป
เออ
มากใครด้วยแล้วว่าเดี๋ยว
ไปสิ ผมสิพาไปนวดพะนะเพิ่นว่าน่ะ
ยินบ่อาจารย์
ฮะ
เขาว่าบทรู้แล้ว
บัวโลดผัวเจ้าของ
มีดาวเพิ่นว่าพี่ก็สู้เพิ่นก็สู้หาพี่อยู่ดากก็บ่มีเด้
เออ โอ้ย
มีมือนี่ละ
เออน่ะ
เสียใจเด้อค่ะเด้อกันสิได้กันนอนว่า
เออ
เออ
เออเนาะ
เพิ่นก็สู้พี่ก็สู้หาพี่อยู่ดากอยู่ก็บ่มีก็ว่า
ว่าบ่ได้
แมน
เด้เนาะ
บุพเพสัน
อยู่
แม่นอยู่
แป้งเนี่ยถ้าต้องไป
บุพเพสันนิวาสนี่มัน
อื
ถ้าเสียเงินซื้อ
มแม่น
เออ
บุพเพสันนิวาสนี่มันขังอีดีเลยเนาะนี่แม่เนาะ
แม่ คันบัญชีว่ามาพ่อผู้สาวจ้างเอวกับบลัน
เอ
เอ้ย
เออ้
ย
มันสิสมพงษ์กัน
นี่
โอ
ซื่อดอก
ครับ
้ย
นี่ล่ะเพิ่นว่า
วันเวลาไปจะได้ไปเที่ยวหนองคายเออไปน้ำใจสุวรรณ
เออ นี่ล่ะเพิ่นว่า
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่แหละ
เอ
มันไปบนไว้บนน้อบาดนี้
อ เออ
บนไว้
นี่ล่ะ นี่ล่ะเพิ่นว่าอีแม่เพิ่นว่า
ผู้ใดสิเป็นเนื้อคู่ให้แอวมันลั่นในแม่ว่าซั่น
เออตัว
อันบุพเพสันนิวาสประหลาดนัก
ค่ะยังก่อนลูก
อ่า
ค่ะที่เป็นคุณ
บ่เคยหักกับมาหักบ่ผักใส
อืม
บ่เคยเห็นกับมาเห็นคือเป็นใจ
เออ
แม่นอยู่ไกลปานใดกับพ่อกัน
นั่นตัว
ผู้บ่าวนี่อยู่หนองคาย
ห่วย
เออผู้สาวอยู่อุดร
ผู้สาวอยู่อุดร แต่บ่ไกลกันมาไหนดอก
มาบีบถือแต่ละบัด
อืมบีดีวะ
ถือตัว
โอ้
มัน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 ย่องไงมันรักผมสบเนาะ
เฮ้ยเฮ้ยให้มันถือตาเส้นสักกันเด้อให้มันจ้าให้มันถือเอ็นเด้อ
เออ
มันก็ถูกเสียงเศร้าหัน
ตอนนี้ถือเส้นแล้ว
ยืนไปยืนมา
อืม
อย่าจังไรที่ถือเอ็น
ไปว่า
อืม
เออกันนวดค้ำไปก็นี่อาจจะถือ
ยืนไปยืนมามันสิให้มัน
นี่ล่ะที่เจ้าฝันเห็นสัตว์สองเท่ายัน
นี่บ่
มันสิแมนบุญ
เออสิแม่นตัว
ฝันดีอยุติมันขึ้นน่ะ
แล้วฝันดีตัวน้องแล้วฝันว่า
โอ้ย มันล้ำหน่อย
ฝันว่างูเกี่ยวไหม
ฝันว่างูเจียว
นั่นมันเกี่ยวเลยได้นั่น
ถ้าแม่ตัวไก่เกี้ยวแอวเกี้ยวหลังเนี่ย
เนี่ย เนาะ
โอ้ยเกี่ยวเกี่ยวบ่ลั่นเกี่ยวบ่พ่อผู้สาวเนาะ
อืมแอวลัน
อ้อ อ้อ
หลานเหลน
โอ้ยแล้วท
เหลน
ครับพี่น้องครับฟันหยอกกันมวนๆครับมื้อนี้แวะมาเล่นน้ำ
บ่ลูกอันนี้อาดหลานได้หลาน
อ่าถือว่าต้องถือว่า
แม่
แม่ฮักนะครับอ่าทั้งนี่ล่ะทั้งสามีแม่นี่ล่ะ
บ้านสางแป้น
เออ บ่ ที่แรกอะว่าสิ <laughs> ว่าสิไปหาผู้สาวมันมาหอดฝนตกก็เลยมาแวะพวกอีแม่ก่อนนะครับ
ผู้สาวใส่เกี่ยวเนี่ย
ว่าเป็นกันตัวบ่
เออผู้สาว
ที่ผู้สาวใส
คือพี่หลายสาวแต่
ผู้สาวก็ยังนวดอยู่หันที่ผู้สาวใส่อีก
เออนี่ละเพิ่นอยากมาหาผู้นี่ละ
ไปโน่นไปโน่นไปไปไป
มันก็ไม่หลายจ้ะ
พวกนี้แม่มาอีกแล้วบ่น่ะ
เออ
คุณกระจู้พี่กระจู้
เอากล้องไปทั้งคุณมาอีกแล้ว
หา เอาพี่เขา
มาแม่นี่อีกสาวหนึ่ง
เออ แม่มาถึงอีแม่มาอีกแล้วทีนี้เอาอีแม่เข้ามานั่งก่อนเนาะ
เออ
อืม
สี่สาวหาสาวแล้ว
โอ้
หลายสาวแล้ว
อืมนั่นที่แม่สิมาเอาปลาแดกบ่
หาเฮาเลยเขา
ฮะ
มาหาเฮาเดี๋ยว
เออ
นี่ โอ้ยเขาเอ้ยเที่ยยา
งาง
แค่ยายังอีก
เออ
ยาเบาหวานเบาดากขึ้นนั่นละ
ไม่
เอาเราเด้เอาไว้ที่เราเด้บาดเนี่ย
เป็นจั่งซั้นเนาะ
ครับพี่น้องครับผู้เฒ่านี่ม่วนเด้หยอกผู้เฒ่าม่วนเด้พี่น้อง
ยาเบาหวานเบามันเขาจัด
อืม เอาคลิปนี้ผมจะไปสักนี้แหละครับพออันคลิปหน้าก็แล้วกัน
เออมีแห้งอีหลีว่า เวลาก็มันจะเปลี่ยนนี่มันเปลี่ยนนี่ทีละ